ไฮไลต์บันเทิงเวิร์คพอยท์
แล้วจะปล่อยยังไงอะหลวงตา เอาหม้อมาทุบทิ้งอย่างนั้นเหรอ
ใช่
หยุด
ป้าเหมือน มันเกิดอะไรขึ้นเหรือจ๊ะ ทำไมสายหยุดถึงได้เป็นเยี่ยงนี้
ก็เพราะผีนางนาคมันเข้าสิงใส่อยู่จนเสียขวัญทำให้มันคลุ้มคลั่งแบบนี้ไง
แต่ว่าอาจารย์คงเนี่ย ทำพิธีรับขวัญให้แล้วไม่ใช่หรือจ๊ะ
กราบสวัสดีชาวพระโขนงเจอสีเวลาเดิมแบบนี้ในไฮไลต์บันเทิงเวิร์คพอยท์เมื่อคืนมันลุ้นจนก้นไม่ติดพื้นเลยจ้า สงสารสายหยุดเหลือเกินอุตส่าห์ความทรงจำกลับมาแล้วดันสติไม่อยู่กับตัวซะงั้นแต่สิ่งหนึ่งของฉากเมื่อคืนนี้ที่สีรู้สึกว่ากินใจสุดคือฉากของพี่มากและขุนประจันร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือนางนาคเป็นอะไรที่สุดมากจริงๆสำหรับสีนะคะ สีเลยอยากขอพาผู้ดูไปดูเบื้องหลังของฉากนี้ว่ามันต้องหนักหน่วงขนาดไหนไปค่ะตามสีมา
ตาย ไอ้ดังพ่อมาช่วยแกแล้ว ไอ้ดัง
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
ไอ้อาจารย์อยากรู้อ่ะ ปล่อย
จับอะไร
ปล่อย ปล่อยปล่อย ฟัง
มึงเป็นใคร มึงมาทำลายพิธีกูทำไม ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวกูจะเอาหม้ออีหน้าไปทวงน้ำก่อนเลย
อย่านะอย่าทำอะไรลูกค้านะอย่าทำอะไรอีน่านะ ได้
สุดยอดไปเลยนะคะคุณพี่ทั้งสองสีขอยกนิ้วให้เล่นถึงพริกถึงขิงที่สุดแต่เดี๋ยวสีจะพาไปดูตอนซ้อมของฉากนี้เห็นแล้วจะต้องอมยิ้มตามแน่ๆเลย
เฮ้ย หล่นนี่เข้าไปรับ โอ้โหรับเสร็จปุ๊บ ก้าววิ่งเข้ามาเลย
มึงจะได้เห็นว่าจุดจบสุดท้ายของลูกมึงเป็นยังไง
อภัยพอแล้วลูก
เฮ้ย
พี่ดักพี่ไว้พี่สันก็รับต่อ
พี่สันก็รับพุ่งไป
แล้วแตกตรงนี้
เป็นไงล่ะคะพอขุนกับอาจารย์คงก็คือเยาวรุ่นท่านหนึ่งนั่นเอง <laughs> น่ารักจริงๆแต่พอเข้าฉากปุ๊บยังกับคนละคนเลยนะคะคุณเพ่ แต่ว่าคืนนี้ความสนุกนางนาคสะใภ้พระโขนงเข้มข้นดุเดือดแบบจี้หลังกันมาสุดๆเลยเพราะความจริงกำลังถูกเปิดเผยแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ พรุ่งนี้จะไปบุกไปส่องอะไรที่ไหนยังไงรอติดตามได้ในไฮไลต์บันเทิงเวิร์คพอยท์
เวลาความสุข เวลา happy เวลา family 1 ทุ่มตรง
ทุกวันจันทร์ถึงพุธกับละคร Workpoint ครับ